สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดวงดาวลิขิตดวง จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านที่เกิดใน สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันมั่งสำหรับเดือนที่แล้วเรื่องการงานประสบความสำเร็จเดือนนี้การงานจะเป็นยังไงนะคะ อ่า ในเรื่องของการงาน อ่า ไพ่แถวแรกเลยนะคะ การงานเนี่ย มีเป็นได้สองรูปแบบ ลักษณะแรกคืองานของคุณในเดือนนี้เป็นงานที่ค่อนข้างจะได้เดินทางออกนอกสถานที่ เป็นงาน entertain นะคะ เป็นงานอาจจะเป็นอีเวนต์ เป็นงานที่ต้องพบปะผู้คนงานที่ได้ service ได้เป็นงานบริการ จะต้องโชว์ตัวเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างต้องเนียบต้องดูดี เป็นงานที่ต้องดึงดูดคน กับอีก แบบหนึ่งก็คือ การทำงานโดยทำตามอำเภอใจ โดยที่ทำแล้วไม่ได้นึกถึงผลที่จะตามมานะ ไม่ได้นึกถึงว่า ผลเสียหายที่จะตามมาเป็นยังไงบ้างอยากทำอะไรทำไม่ตามกฎไม่ตามระเบียบ อันนี้ก็เลยไม่แนะนำนะคะ เดือนนี้อย่าปล่อยใจให้ไปตามอารมณ์มากนักในเรื่องของการทำงาน โฟกัสเรื่องงานเยอะๆนะคะ เพราะอะไรที่บอกอย่างนี้ เพราะว่าเกณฑ์การงานเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภจากที่เดือนที่แล้วประสบความสำเร็จนะ มีเสียงกระซิบมาบางท่านบางรายตำแหน่งที่รออยู่ได้นะคะ มีเสียงกระซิบส่งมานะ ทีนี้เนี่ย พอเดือนนี้เป็นยังไง พอความสำเร็จมันเกิด พอได้ตำแหน่งอะไรที่อยากได้รออยู่ การถูกจับตามองมันเกิดขึ้น อ่า เขาก็เริ่มจับตามองแล้ว อ่ะ เข้ามาแล้วจะทำได้ไหม ทำแล้วจะเป็นยังไงมั่ง อ่า ทุกคนสื่อมวลชนทั้งหลายเริ่มจับตามองคุณเริ่มเป็นดาวเด่นละ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันเกิดสภาวะ กดดันตัวเอง จากที่คนอื่นจับตามองส่วนหนึ่ง กดดันตัวเองอีก เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่ามาตรฐาน คือทำแล้วจะต้อง คือคิดว่าฉันจะทำอย่างเงี้ย ฉันต้องทำให้ได้ แล้วพอมันไม่ได้ก็จะเครียด กดดันตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ คนที่เขาจับตามองเราเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นก็ได้ แต่กลายเป็นว่าเราเครียดไปแล้วว่าเราต้องทำให้ได้ เราจะต้องทำได้ปริมาณเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งจริงๆคนเราบางทีมันด้วยการจุดเริ่มต้นนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำเป็นได้เลยหรอก มันจะต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆศึกษา ถูกไหม ทีนี้ จะบอกว่าเดือนนี้ นะคะ ข้อแรกเลยที่บอกไปเมื่อกี้ก็คืออย่าทำอะไรตามอำเภอใจมากนักทำอะไรให้ตามกฎตามระเบียบตามขั้นตอน แล้วไม่ต้องกดดันตัวเองมาก ปล่อยให้สบายๆให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน follow มันดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ตามขั้นตอนของมัน เรามีความสามารถอยู่แล้ว คุณชาวราศีพฤษภมีความสามารถอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจนะคะ ค่อยๆทำไป ค่อยๆศึกษาอ่ะเขาติมาเขาว่ามายังไงก็ลองฟังฟังดูแล้วก็เก็บมาเป็น แนวทางในการปรับปรุงการงานของเราให้ดีขึ้น เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าทำงานแล้วไม่มีความสุขค่ะเดือนนี้จนถึงปลายเดือนเลยมันจะมีความเครียด มันจะด้วยความคิดไปเองด้วยก็ตามด้วยสภาวะรอบตัวด้วยก็ตาม เดี๋ยวจะกลายเป็นเอ่อทำงานแล้วแทนพอบางทีมันตั้งใจมากๆมันโฟกัสมากๆมันกลายเป็นว่าแทนที่มันผลมันจะออกมาดีมันกลายเป็นมันเกร็งไปหมดแล้ว มันออกมาแล้วมันกลายเป็นผลเสียเป็นผลลบซะมากกว่านะคะในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวออกหาลูกค้าเยอะๆหน่อย นะเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องถ้าไม่เดินออกไปหาลูกค้าต้องตามโซเชียลอะไรคุณต้องพยายามเข้าแทรกให้ได้ในทุกๆสื่อ ให้คนรู้จักให้มากที่สุดให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสถานการณ์ของธุรกิจเดือนนี้ค่อนข้างนิ่ง นะมีความนิ่งมีความกดดันมีอะไรหลายๆอย่างมันรออยู่นะคะความเครียดความวิตกกังวลมากมาย เพราะฉะนั้นต้องพยายามออกหาลูกค้ามากๆให้เยอะมากๆอย่างจริงๆเราหาสักสิบเราอาจจะได้มาหนึ่งด้วยซ้ำ นะแต่มันก็ต้องทำนะคะในส่วนของคนที่หางาน ก็เดือนนี้อาจจะไม่ค่อย ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะสำหรับเดือนนี้นะถ้าจะมีข่าวดีจะมีตั้งแต่ต้นเดือนช่วงต้นๆถึงกลางเดือนนะแต่ถ้าเลยไปกลางเดือนปลายเดือนไปแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะเงียบถือว่าเป็นเรื่องปกติก็แล้วกันถ้ามันเงียบหรือบางท่านถ้าได้งานจะเป็นงานลักษณะไหนรู้ไหม อาจจะเป็นงานที่ถ้าเกิดคุณไปไปทำในลักษณะที่ว่าเป็นพวก คิว ซี Audit โอเคอันนี้เข้ารูปดวงเลย เข้าตามหน้าไพ่เลย นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานเหล่านี้ตัวคุณเองเข้าไปปุ๊บจะกลายเป็นเป้าสายตาทันที จะมีความกดดันและมันเป็นเรื่องธรรมดาคนที่เข้าไปทำงานใหม่ๆเขาก็ต้องมองเขาก็ต้องประเมินถูกไหมคุณก็ต้องปรับตัวนะคะ ในส่วนการเงินมีความล่อแหลมมีความเสี่ยงในการที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ เพราะฉะนั้นการเซ็นค้ำประกันหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงนะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็พยายามทำให้รัดกุมก็แล้วกัน การลงทุน ลงทุนก็วางแผนการลงทุนดีๆนะคะถ้าไม่มีตัวเชื่อมไม่มีคนพูดคนคุยให้ หรือมีคนที่แบบว่าจะ เขาเรียกว่ายังไงอะว่าเหมือนจะเป็น backup ให้เราได้อะนะ สายป่านไม่ยาวพออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องเงินพยายามอย่าทำอะไรแบบผลีผลามมันมีความเสี่ยงสูงนะคะการที่จะเสี่ยงโชคหรืออย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะยังนิ่งๆอยู่ถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆก็ ลอตเตอรี่นะสักหนึ่งใบพอแล้วนะไม่ต้องอะไรอ๋อแบบทุ่มเทหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเงินมันชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่ามันมีปัญหาในช่วงของ กลางกลางเดือนนี้ยังพอโอเคอยู่ยังพอใช้พอจ่ายนะมีคนอยากมาหยิบมายืมด้วยนะ แต่พอปลายเดือนนะแย่เลยปลายเดือนการเงินหยุดชะงักติดขาดขาดมือ ยืมใครก็ลำบากก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเรื่องเสี่ยงโชคหรือการบริหารการเงินอะไรเงี้ยวางแผนให้ดีๆให้รัดกุมให้รอบคอบนะคะ ในส่วนของความรักนิ่งวางเฉยนะจริงๆความรักเป็นความรักแบบ ก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะแต่หลายๆท่านก็ไม่ค่อยสนใจความรักอยู่กับตัวเองอยู่กับงานมีความสุขกว่านะคะแต่จะบอกว่า ความรักเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนที่คิด อาจจะเป็นท่านที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะคบกันอยู่อยากจะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าลงมือทำก็สำเร็จได้เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเห็นไหมไพ่แถวที่สามไพ่ใบแรกเป็นไพ่พระพุทธรูปถ้าคุณลงมือทำก็สำเร็จเพราะอะไรเพราะพระท่านเป็นองค์แล้วนะคะถ้าเกิดจะทำก็มีแนวโน้มของความสำเร็จเกิดขึ้นได้เช่นกัน แต่ว่าทำก็ทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบวางแผนอะไรให้ดีๆความรักเดือนนี้ถือว่า มีความสุข หลายๆท่านเจอคนที่มีอายุมากกว่าเยอะๆเลยนะเขาอาจจะมาในลักษณะที่ว่าเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานแต่ก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อไปได้หลายๆท่าน อยู่กันกับเพื่อนอยู่กันด้วยความเอ็นดู ผูกพัน นะหลายๆคู่ก็จะเป็นอย่างนั้นหลายๆคนหลายๆคนก็อาจจะได้ในลักษณะที่ว่าเพื่อนแนะนำคบกันจากเพื่อนอ้าวเพิ่งมารู้ใจตัวเองเอาเดือนนี้เอง เออตัดสินใจคบกันคุยกัน ก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าท่านที่เขาก็ยังยังรู้สึกเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไรค่ะก็ค่อยๆสานสัมพันธ์ไปมันก็ยังมีแนวโน้มที่จะ ก้าวหน้าขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ในส่วนของสุขภาพ สุขภาพนะ ก็ให้ระวังเรื่องของมีคม น้ำหนักตัวขึ้นง่ายทานอะไรแล้วอ้วนง่ายนะเดือนนี้นะให้ระวังเรื่องการทานอาหารหวานๆนิดนึงพยายามลุกเดินเหินออกกำลังกายด้วยให้ออกกำลังกายนะเดือนนี้นะ จริงๆอยากให้ออกทุกเดือนนั่นแหละใช่ไหมจริงๆออกกำลังกายมันก็ควรออกทุกวันเนาะเอ่อแล้วก็ ให้ระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายอย่างเช่น น้ำก็พวกออดื่มน้ำน้อยนะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็มีเกณฑ์นะเรื่องของกระดูกสันหลังเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วก็โอเบาหวาน อะไรพวกนี้ก็เกี่ยวด้วยเหมือนกันเรื่องเลือดเรื่องน้ำนะคะแล้วก็ อันตรายจากการตกจากที่สูง อุบัติเหตุแหละ จากการเดินทางจากการตกจากที่สูง แล้วก็จะมีเรื่องของระบบสายตาเล็กๆน้อยๆนะคะ ออกไปไหนก็ใส่แว่นกันแดดด้วยเห็นในไพ่ไหมไพ่ก็จะใส่แว่นใช่ไหมป้องกัน protection ตัวเอง แล้วก็ในส่วนที่ นอกเหนือจากตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความคิดมาก คิดเล็กคิดน้อยแล้วก็จะทำให้จิตตกสุขภาพเรา มันก็จะแย่ตามไปด้วยนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันเดือนถัดไปนะคะ ยังไงฝากกด subscribe ตามหนักดวงเนาะแล้วก็ ติดตามเพจ ดวงดาวลิขิตดวงนะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี Angie Extra นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันนี้ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ